เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง โปรไฟล์ดีครับ ราคาถูกด้วย รถเดิมๆบางๆนะครับ ซอกเดิมตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ ไม่มีชนหนัก เครื่องดีแอร์เย็นครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ราคาเพียง 39,000 บาทนะครับ Toyota Corolla ครับ คันนี้เป็นโฉมไฮท็อกนะครับ สีสันก็มีซีดมีด้านบ้างครับ มีริ้วรอยบ้างครับตามอายุนะครับ สีเดิมๆภายในยังสวยเบาะเหมือนใหม่เลยครับ เบาะผ้าเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า ภายในยังสภาพดีนะครับก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ แล้วก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่างยางอะไหล่นะครับ เรียบๆเลยครับ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยซ่อม ห้องเครื่องสวยๆสะอาดเล่มเอกสารครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ